สวัสดีครับ วงการขายเพจ Facebook มีอยู่จริงนะครับ และถือว่าไม่ได้ผิดอะไร ใครอยากจะขายเพจ ใครอยากจะซื้อเพจ มีกฎเกณฑ์อะไรบ้าง ก่อนรับชมคลิปสละเวลานิดหนึ่งนะครับ ช่วยหน่อยละกันกดปุ่มสีแดงๆ Subscribe นะครับ ยินดีมอบสิ่งดีๆ อัปโหลดคลิปทุกวันนะ หลักเกณฑ์ประมาณ 3-4 ข้อนะครับ เดี๋ยวผมจะกล่าวสรุปคุยภาษาชาวบ้านแล้วกัน 1. เกี่ยวกับคุณภาพของเพจต้องเช็คณจุดนี้นะครับ 2. เว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องคือ keyword นี้นะครับ จดได้ จดเลยละกัน Facebook Studio พิมพ์ใน Google แล้วคุณหาเจอแน่นอน แล้วเบราว์เซอร์ที่ใช้แนะนำใช้เป็น Chrome Google Chrome นะครับ ใครใช้ Firefox หรือตัวอื่น พยายามเปลี่ยนมาใช้ Chrome นะ เกี่ยวกับการล็อกอินเกี่ยวกับสิ่งต่างๆนะครับ ลงชื่อเข้าใช้ Facebook ใน Chrome แล้วแค่พิมพ์ค้นหา Facebook Studio หัวข้อสุดท้ายคือการอนุมัติแอดมินเขาเรียกว่าการขายเพจนั่นเอง จะมีขั้นตอนอย่างไร เชิญรับชมรับฟังครับ เดี๋ยวผมเริ่มจากการอนุมัติแอดมินเลยแล้วกัน กรณีผู้ขายนะครับ มีเพจแน่นอนผู้ติดตามเกิน 1,000 สามารถเริ่มขายได้แล้ว ก็เพียงพอนะครับ ต่อความน่าเชื่อถือแล้วคุณก็ควรที่จะมีการเคลื่อนไหวในเพจพอสมควร เช่น ถ้าสร้างเป็นเพจขายของควรที่จะมีออเดอร์บ้างนะครับ หรือถ้าเป็นเพจให้ความรู้ทำอาหารรีวิวต่างๆ ก็ควรที่จะมียอดวิวในเพจ ผู้ติดตามหรือยอดไลค์ครบ 1,000 ปั๊บคุณสามารถขายได้เลย ราคาในส่วนตัวผมคิดว่าเพจ 1,000 เนี่ย ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 500 บาท เนื่องจากคู่แข่งเยอะครับ จริงๆแล้วขายเกิน 1,000 ก็ไม่แพงนะ แต่ผมมองว่าราคามันมีคู่แข่งนะครับ คุณผู้ชมในส่วนตัวผมยังมองว่าถูกนะ เซ้งร้านทั่วไปเนี่ย ขายส้มตำหน้าปากซอยเซ้งกันเป็นหมื่นนะครับ นี่คือร้านชนิดหนึ่งที่หารายได้ออนไลน์หลักแสนหลักล้านได้เลยทีเดียว แล้วเซ้งกันแค่ 500 หรือ 1,000 ผมคิดว่าไม่แพงนะ แต่คุณสามารถสร้างเองได้ เดี๋ยวผมมีคลิปเกี่ยวกับการเพิ่มผู้ติดตาม หรือยอดไลค์ Facebook มาฝากในตัวไอมุมขวานะครับ Facebook เวอร์ชัน 2021 ต้นปีนะครับ สังเกตแถบฝั่งซ้ายมือเท่านั้นนะครับ เลื่อนลงไปด้านล่าง หัวข้อ Setting หรือตั้งค่านะครับ เวอร์ชันอื่นๆก็คงจะไม่ต่างกันหาปุ่มตั้งค่าเพจให้เจอแล้วกันนะครับ คลิกเข้ามาแล้ว ใจเย็นๆนะครับ ฝั่งซ้ายมือยังอยู่ในฝั่งซ้ายมือเลื่อนอีกรอบนึงนะครับ ลงไปในหัวข้อบทบาทในเพจ ลากเมาส์มาที่ฝั่งขวามือนะครับ เลื่อนหน้าจอฝั่งขวามือเลื่อนลงไป ในส่วนกำหนดบทบาทใหม่เพจ คลิกบริเวณ หัวข้อนี้ที่มันขึ้นว่าผู้แก้ไขให้คุณเปลี่ยนเป็นผู้ดูแลหรือแอดมินนั่นเองครับ อาจจะต้องใส่รหัสยืนยันตัวตนในการ ใช้หัวข้อนี้นะครับ ก็ใส่ รหัส Facebook ของคุณ ถ้ากรณีที่คุณอนุมัติให้คนอื่นเข้ามาเป็นผู้ดูแลร่วมกรณีขายเพจนะครับ หลักเกณฑ์ต้องแอดกันเป็นเพื่อน Facebook ก่อนนะ แล้วเฟซนั้นเฟซที่จะเข้ามาซื้อเนี่ย พยายามให้เป็นเฟซที่ขาวสะอาด อย่าได้มี ความเสี่ยงในการเป็นสแปม แต่ถ้าอนุมัติเป็นแอดมินแล้วเขาเป็นสแปม หรือว่าโดนเด้งโดนแบน ก็สามารถใช้เฟซบัญชีอื่นๆนะครับ แอดเป็นเพื่อนแล้วสามารถขายหมดภาระหน้าที่ของคุณนะครับ พิมพ์ชื่อเฟซ คนซื้อเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะโดนสแปมประมาณแค่ 20% นะครับ ไม่ซวยจริงๆจะไม่โดนในกรณีนี้นะครับ โอเค พิมพ์แล้ว ระบุเขาลงไปว่าเขาเป็นผู้ดูแลแล้วคลิกเพิ่มนะครับ อาจจะต้องใส่รหัสความปลอดภัยก็รหัสเฟซของคุณนั่นแหละ หลังจากนั้นแล้วเพจนี้ มีเจ้าของ2คน คือคุณและคนซื้อ แนะนำให้คนซื้อนะครับ เขาเข้ามาคือหมายถึงตั้งค่าเพจแล้วเข้ามาที่บทบาทในเพจ เมื่อเขาซื้อไปแล้วเขาเข้าเพจนี้ จากนั้นก็ใช้คำสั่งลบนะครับ เดี๋ยวมีโชว์ขึ้นมาว่าใครเป็นผู้ดูแลเพจก็ลบคนขายออกไป ก็เหลือแค่คนซื้อเป็นเจ้าของเพจโดดๆเดียวๆ เจ้าของเพจคนเก่า จะไม่สามารถยุ่งเกี่ยวกับเพจได้นะครับ ไม่ต้องกังวล นี่คือการ ซื้อขายเพจวงการนี้นะครับ คุณภาพของเพจจะดูยังไงเดี๋ยวเริ่มต้นไปพร้อมๆกันนะครับ กลับไปที่หน้าเพจเริ่มต้น ฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับ เลื่อนลงไปแล้วสังเกตรูปโล่นะครับเพจ Quality หรือคุณภาพของเพจภาษาไทยนะครับ คลิก จะอยู่ด้านบนของการตั้งค่าเพจนะครับ บริเวณนี้คลิกเข้าไปแค่นี้ครับ อธิบายนิดนึงนะครับ น่าจะคล้ายๆ YouTube คือเตือนเรื่องลิขสิทธิ์ถ้าขึ้นสีแดงนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าครบ 3 ครั้งเพจหรือ Channel จะโดนปิด แต่ถ้าขึ้นครั้งเดียวจะล้างคำสาป3 เดือนนะครับ หรือ 90 วัน จะกลายเป็นขาวสะอาดใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าขึ้นโชว์ก็ไม่ต้องตกใจ ถ้า 2 ครั้งเริ่มตกใจแล้วนะครับ เหมือนกันนะครับ ใบเหลืองก็เช่นกัน ก็จะโดน ปิดเพจหรือปิด Channel สรุปว่าถ้าขึ้นอย่างละ1ขึ้นลิขสิทธิ์1ใบ ขึ้นละเมิดมาตรฐาน1ใบ ก็ถือว่าเพจนั้นก็ยังขายได้ แต่คุณต้องอธิบายให้ผู้ซื้อเข้าใจนะ ว่าเพจมีความเสี่ยงแล้วราคามันก็ต้องตกลงไปนะครับ ดังนั้นพยายามให้เพจเป็นสีเขียวอย่า อย่าอัปโหลดสิ่งที่เป็นลิขสิทธิ์แต่ Facebook จะค่อนข้างอ่อนเรื่องลิขสิทธิ์นิดนึงนะครับแต่ YouTube ค่อนข้างจะ ชัวร์เรื่องลิขสิทธิ์นะครับ ก็ระมัดระวังหลักๆลิขสิทธิ์เรื่องโป๊เปลือยการพนันต่างๆระวังนะครับถ้าเขาตรวจจับเจอจะขึ้นใบแดงถ้าครบ3ครั้งก็ปิดเพจ ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับ ถ่ายหน้าจอคอมพิวเตอร์ใช้มือถือถ่ายว่าเรากดเข้ามานี่เพจนี้นะคุณภาพเพจสีเขียวโอเคถือว่าขายได้แล้วนะ อัตราราคาน่าจะผู้ติดตาม 5,000 ผมในส่วนตัวนะผมคิดว่าราคา 1,000 บาท ก็ไม่ได้น่าเกลียดไม่แพงจนเกินไป แต่สำหรับคนเข้ามาซื้อคือจะได้หน้าร้านที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ มียอดไลค์และผู้ติดตาม 5,000 แต่อย่าไปหวังเรื่องการมองเห็นนะครับ คิดว่าจะโพสต์ลงไปแล้วผู้ติดตาม 5,000 จะมองเห็นยากครับบอกตรงๆ ถ้าลูกเพจ มีความสนใจตรงกับเนื้อหาในเพจเช่นคุณซื้อเพจ แฟชั่นกระเป๋าเสื้อผ้าถ้าลูกเพจมีความสนใจกับสิ่งเหล่านั้นจริงๆนะครับจึงจะสามารถมองเห็นโพสต์ แต่ส่วนมากเขาปั๊มต้องเข้าใจนะครับคนที่ขายเพจคือเขาปั๊มกันทั้งนั้นแหละจะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ขอแค่ได้ตัวเลขแต่เรากว่าที่เราจะใช้เงินไปปั๊มเนี่ยมันเสียเวลาไงครับคนซื้อก็อยากจะได้หน้าร้านที่มัน perfect ดูดีนะครับ ก็ต้องยอมรับณจุดนี้นะครับ ในส่วนผมจะเรียกว่าของแถมแล้วกันเกี่ยวกับการเปิดสร้างรายได้เพจ คือ เข้าไปในเว็บ Creator Studio นะครับพิมพ์นะครับเดี๋ยวขึ้นหน้าจอ keyword ของมันพิมพ์ใน Google คือ Facebook Studio นะครับนี่คือชื่อเต็มของมันคือ Creator Studio นะ เมื่อเข้ามาแล้วก็คลิกเข้าไปเว็บที่มันติดหน้าหนึ่งอะนะสังเกตฝั่งซ้ายมือลากเมาส์มาแล้วเลื่อนแล้วเลื่อนลงไปที่การสร้างรายได้คลิกนะครับ คุณผู้ชม เลื่อนเลือกเพจนะครับทีนี้ เลื่อนลงไปแล้วเลือกเพจผมจะเลือกเป็นเพจ107เคล็ดลับออนไลน์นะครับ ต้องเลือกดูนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ในหมวดสร้างรายได้แต่ก็ต้องเลือกเพจ หัวข้อดูหลักเกณฑ์ตัวจัดการร่วมกับ partner นะครับน่าจะหัวข้อนี้นะนี่ฮะ จำนวนผู้ติดตาม 1,000 ผ่านนะครับแต่ผู้ติดตาม 10,000 เกี่ยวกับการสร้างรายได้ในลักษณะอื่นๆนะครับนี่คือเงื่อนไขข้อที่1คือผู้ติดตาม 1,000 ในส่วนหัวข้อนี้นะโฆษณาใน stream ต้องมีผู้ติดตาม 10,000 นะครับกรณีนี้ 10,000 ผู้ติดตามเพื่อให้มีโฆษณากรณีที่คุณ stream ขึ้นมาแล้วมีโฆษณาเด้งขึ้นมานะครับ จึงจะมีรายได้จากโฆษณาใน stream นะครับต้องมีผู้ติดตาม 10,000 แต่การสร้างรายได้ทั่วไป 1,000 ก็เปิดได้แล้ว ผมเชื่อว่าคุณต้องผ่านหลักเกณฑ์ประมาณ 3-4 ขั้นตอนนี้ผ่านทั้งหมดเขาจึงจะเปิดสร้างรายได้ให้กับคุณนะครับไม่ใช่แค่ผ่านแค่หัวข้อเดียวนะครับการสมัครรับข้อมูลและรูปดาวเนี่ยคือเขาเรียกว่าการโดเนท การสนับสนุน ไม่เกี่ยวกับโฆษณาที่เด้งนะครับ การมีส่วนร่วมในรอบ60วันนะครับถึง 15,000 เลยเชียวนะเกี่ยวกับการกดไลค์หรือคอมเมนต์ในโพสต์ต่างๆนะครับในรอบ60วัน จำนวนที่รับชมนะครับ ในช่วง60วันที่ผ่านมาต้องมี 180,000 นาทีหรือประมาณ 3,000 ชั่วโมงคล้ายๆ YouTube นะครับหลักเกณฑ์ การรับชมอย่างน้อย1นาทีประมาณ 30,000 วิวโอ้โห นะครับสรุปว่าพยายามให้ยอดการรับชมยอดดูยอดต่างๆให้มันเยอะเข้าไว้นะครับ การมีผู้ติดตามเพจ 1,000 ก็แค่เป็นด่านแรกเท่านั้นเองนะครับ คนขายเขาจะเขียนคุณสมบัติของเพจนะครับว่า ราคานี้ คุณจะได้อะไรบ้างนะครับเป็นสินค้าตัวหนึ่งก็ว่าได้เลยทีเดียวนะครับ สำหรับผู้ขาย โดยเฉพาะเพจที่การมีส่วนร่วมมียอดวิวสูงๆ เขาจะขายราคาแพงนะครับ นี่คือหลักเกณฑ์หนึ่งที่จะบอกว่าเพจนั้นเพจที่มีผู้ติดตาม 5,000 แล้วทำไม ราคา หลักหมื่นก็ด้วยเหตุนี้นะครับคือ นะเขาอาจจะสร้างหลายเพจไม่ค่อยมีเวลาดูแล มันเกือบจะเปิดสร้างรายได้แล้วนะครับเหลือแค่ผลักดันนิดๆหน่อยๆก็สามารถสร้างรายได้เนี่ยเขาก็อาจจะขาย นะครับให้คุณไปดันต่อคุณต้องดันให้ถูกทิศทางนะครับจึงจะสามารถเปิดสร้างรายได้ผ่านส่วนใครที่ขายเพจเกี่ยวกับการเปิดสร้างรายได้ ต้องระวังนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าคุณจะไปปั้นต่อ ผมฝากเตือนนะครับว่าระบบ Facebook และ YouTube คือระบบความสนใจ เจ้าของเดิมสมมุติเขาทำเพจเกี่ยวกับกีฬา ทีมฟุตบอลแมนยูลิเวอร์พูลอยู่แล้วเขาขายให้คุณมียอดวิวใกล้จะเปิดสร้างรายได้แต่คุณไม่มีความสามารถด้านนั้นไม่สามารถดึงความสนใจของผู้ชมได้คุณไม่ต่อให้เหลืออีกแค่ 5% 10% ผมเชื่อได้เลยว่าดันต่อไม่ผ่าน เสียเวลาเปล่านะครับต้องดูด้วยว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขามีความสนใจคล้ายๆคุณหรือเปล่าโอเคยกตัวอย่าง เพจเกี่ยวกับ แต่งรถซ่อมรถมอไซค์แล้วคุณก็ ชื่นชอบการแต่งรถซิ่งโอเคจูนเข้ากันได้นำไปผลักดันต่อได้ ประเมินแบบนี้นะครับ คุณจึงทำการซื้อนะครับต้องระวังนะจุดนี้นะเกี่ยวกับระบบ ความสนใจนั่นเองครับ ข้อควรระวังเรื่องคุณภาพของเพจและ ลูกเล่นเกี่ยวกับการเปิดสร้างรายได้ใน Facebook Studio
ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ